วี๊ดวิ้ว! พระเอกช่อง3คลั่งรักแฟนต่างวัย ใส่ใจดูแลเก่ง หิมะละลายแล้ว รักเอยเตยหอมกันสุดๆ สำหรับคู่รักต่างวัย พระเอกสุดเกรียน บอย ปกรณ์ และนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ ที่พักหลังมานี้โมเมนต์หวานออกสื่อตัวติดกันหนึบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดทั้งทริปในประเทศและต่างประเทศ อย่างล่าสุดคู่รักบอย ปกรณ์ก็ได้ยกครอบครัวพาคุณแม่และบรรดาน้องๆ รวมถึงแฟนสาวเฟย์ พรปวีณ์ ไปเล่นสกีตะลุยหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมหย่อนโมเมนต์คู่น่ารักมุ้งมิ้ง ใส่ใจดูแลกันและกันตลอดทั้งทริป พร้อมระบุแคปชั่นว่าความรักภาค 2 งานนี้เหล่าเพื่อนคนในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์คอมเมนต์แซวสนั่น